บทที่หนึ่งจุดเริ่มต้น อืมมอมิลลิเมตร เสียงบิดที่เกริยาจอของชายคนหนึ่งแสดงถึงความเหนื่อยล้าและเบื่อหน่ายออกมา หือ นี่ เขามองดูสิ่งนั้นด้วยความสงสัยและไม่เข้าใจ นี่พวกเจ้าออกจากปิดด่านบำเพ็ญเพียรแล้วหรือนี่ ชายหนุ่มกล่าวออกมาเบาๆ ใช่แล้วเขาเป็นชายหนุ่มที่หล่อเหลา ผมยาวสวยสีดำสนิทรูปปอร่างหน้าตาราวกับเทพบุตรไต่รอที่สะกดทุกสิ่งบนโลกนี้ให้อยู่ในภวังค์ในความหล่อเหลาของเขา เอ นี่ก็ผ่านมาหนึ่งล้านหนึ่งหมื่นปีแล้วสินะ ช่างเร็วจริงๆ ชายหนุ่มกล่าวเบาๆ แต่ก็เอาเถอะ เดี๋ยวเราจะพาพวกเจ้าออกไปด้านนอกสักครั้ง เราเองก็ไม่ได้ออกไปนานแล้วเช่นกันหรือไมยมก ชายหนุ่มกล่าวเบาๆแล้วออกเดินออกมาจากปราสาทที่สวยงาม จุด แวบบอบอบอ ร่างนั้นหายไปในพริบตาทิ้งแวะเพียงปราสาทที่สวยงามที่อยูเอด้านหลัง นอเนน ป่าแห่งหนึ่งมีชายคนหนึ่งสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าโดยประมาณ หน้าตาคมเข้มถือว่าหล่อเหลาเอาการสามารถสะกดสายตาของผู้คนได้ ด้วยรูปปอลักผอมยาวสีดำถึงกลางหลังถูกรวบแวะแบบหอบาบอมยมกกล้ามเนื้อเป็นมัดมัด แบกกวางตัวอ้วนแวะบนหลังเดินฝ่าป่าไม้ออกไปสู่ที่โล่งซึ่งมีบ้านนอยูเอหลังหนึ่งจะว่าเป็นบ้านก็ใช่จะว่าเป็นกระท่อมขนาดใหญ่พอประมาณก็ใช่ ซึ่งตอนนี้กำลังมีหญิงสาวคนหนึ่งสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หน้าตาสัดสวยราวเทพธิดาบนสวรรค์กำลังก้มก้มเงยเงยอยูเอข้างหลังบ้านหลังนั่น เซียวเอ๋อพี่กลับมาแล้ว ชายหนุ่มเอ่ยเรียกหญิงสาวที่อยูเอตรงหน้า เอ๊ะ เจ้าค่ะท่านพี่ ท่านปลอดภัยดีใช่ไหมและเหนื่อยไหมเจ้าค่ะ นางตอบชายหนุ่มไป ใช่แล้วนางชื่อว่า หลงเซียงอเซียว เป็นกัญญาของชายหนุ่มที่ชื่อว่า หลงเย่เซียน ทั้งสองสามีและภรรยาอาศัยอยู่ที่นี่มาห้าปีแล้ว เซียนเอ๋อ พี่บอกกี่ครั้งแล้วไม่ให้เจ้าทำงานสุขภาพเจ้ายังมีแข็งแรง ข้าเป็นห่วงมากรู้ไหม เย่เซียนเอ่ยออกมาด้วยความเป็นห่วงนาง เจ้าค่ะท่านพี่ แต่ข้าก็มิได้ทำงานหนักอะไรเลย แค่ออกกำลังเล็กน้อยเอง เจ้าค่ะ นางตอบสามีนางซึ่งนางก็เข้าใจสามีนางเช่นกัน ว่าแต่เทียนเอ๋อเป็นไงบ้างตอนนี้ เย่เซียนเอ่ยออกมาถามนางที่อยู่ตรงหน้าด้วยความรัก เจ้าค่ะตอนนี้ซิงเอ๋อกำลังดูแลอยู่เจ้าค่ะ ท่านพี่ นางตอบสามีนางใช่แล้วนางเพิ่งคลอดบุตรได้มาไม่นานนี้ ซึ่งเป็นบุตรคนแรกของพวกเขาทั้งสองคน พวกเขาร่วมกันให้ชื่อสอดคล้องกับบิดาคือเย่เซียน และให้ชื่อเด็กน้อยว่า หลงเย่เทียน เย่เทียนเป็นเด็กที่น่ารักและมีแววหล่อเหลาในอนาคตอีกด้วย อืม ชายหนุ่มกล่าวเบาๆพอไร้อบกับโอบกอดนางแวะด้วยความรักและความอบอุ่น บทที่สอง หลงเย่เซียน หนึ่ง ท่านขอรับ นายท่าน ได้ข่าวแล้วขอรับนายท่าน คนรับใช้คนหนึ่งได้เข้าแบบรวดเร็วเพื่อแจ้งข่าวสารแก่ชายชรา อืม ข่าวอะไรหรือ ม่อหอลองอ ชายชรากล่าวถามแบบไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นัก และชายคนนี้คือ ซุนม่อหลงเป็นคนรับใช้เก่าแก่ที่ซื่อสัตย์คนหนึ่ง เออ ข่าวนายน้อยขอรับ นายท่าน ม่อหลงกล่าวบอกแบบงงที่เห็นนายท่านของเขาไม่ตกใจกลับการแจ้งข่าวของเขา ฮะ อะไรนะม่อหอลองอ พูดอีกครั้งสิเจ้าว่าอะไรนะ ชายชรากล่าวออกมาด้วยความตกใจกับข่าวสารที่ได้รับจากม่อหอลองอ เออ ข่าวจากนายน้อยขอรับท่านหลินเฟย ม่อหลงกล่าวด้วยท่าทางตกใจกับอาการของชายชราที่อยู่ตรงหน้าของเขา ว่ายังไงนะม่อหอลองอ เจ้ารีบๆเล่ามาให้ข้าฟังได้แล้ว ชายชรากล่าวด้วยความใจร้อนรนที่ได้รับข่าวสาร คือว่าชายวัยเกือบชรานามม่อหลงก็ได้เล่าเรื่องราวต่างๆให้ชายชราฟังตามที่ได้รับข่าวคราวมา อยู่ๆอยู่น้ำตาตาของชายชราก็ไหลออกมาอย่างดีใจเป็นล้นพ้น ข้าดีใจจริงที่รู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่ นายน้อย ชายชราเอ่ยออกมาด้วยความดีใจ เออ เราจะทำยังกันดีขอรับท่านหลินเฟย ข้าเชื่อว่าข่าวนี้ก็คงไปถึงพวกเขาเช่นกันนะขอรับ ม่อหลงกล่าวถามออกมาอืมเรายังทำอะไรไม่ได้ในตอนนี้หากเรามีการเคลื่อนไหววอทางพวกนั้นต้องรู้และลงมือทำอะไรเป็นแน่ๆ ชายชรานามหลินเฟยกล่าวออกมาด้วยความหนักใจและดีใจลึกๆชายชราคนนี้คือพ่อบ้านตระกูลหลงนามหลงหลินเฟยเป็นพ่อบ้านของตระกูลหลงที่อยู่มานานถือเป็นคนเก่าคนเก่าแก่ที่จงรักภักดีต่อตระกูลหลงเป็นอย่างมาก งั้นเอาเช่นนี้เป็นไรให้เจ้าคอยจับตาดูการเคลื่อนนอไหวอของพวกนั้นไว้ให้ดีแล้วมารายงานข้าป้อนอระยะ และตอนนี้ข้าต้องเอาข่าวนี้ไปแจ้งกับนายท่านใหญ่กับนายหญิงใหญ่ก่อน ในตอนนี้เราทำได้แค่นี้เพราะหากเรารีบร้อนเคลือนอหายวจะเป็นอันตรายต่อนายน้อยเร็วคือไอ้นอ เจ้าเข้าใจนะ ชายชราหลงเฟยกล่าวก่อนที่ตัวเองจะออกเดินทางไปยังที่อีกที่หนึ่งภายในตระกูล ชายชราใช้เวลาไม่นานก็มาถึงที่ที่หนึ่งแล้วได้กล่าวขออนุญาตจากบุคคลภายในห้องข้างใน นายท่านใหญ่นายหญิงใหญ่ขอรับข้าหลิงเฟยขอเข้าพบขอรับ ชายชราเอ่ยออกมาด้วยความเคารอพอ เข้ามาได้ เสียจากข้างในเอ่ยออกมาเบาๆแต่หนักแน่นด้วยพลังของปราณชั้นสูง แอดดอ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 เสียงเปิดประตูก่อนชายชราจะก้าวเขาแอลัวทำความเคารอพอบุคคลทั้งสอง แค่หลงหลินเฟยขอทำความเครอรอพอนายท่านใหญ่นายหญิงใหญ่ขอรับ ชายชราหอลิยอเฟยกล่าวพร้อมทำความเคารอพอ อืมมอ ไม่ต้องมากพิธีไปหรอกท่านหลินเฟย ท่านเองก็อยู่กับข้ามานเท่าไหไร่แล้วล้วนแต่คนกันเองทั้งนั้นมีต้องมากพิธี นายท่านใหญ่กล่าวเบาๆ ว่าแต่ที่มาหาข้าวันนี้มีเรื่องไรหรือนายท่านใหญ่กล่าว ขอรับ เออคือข้าได้ข่าวคราวของนายน้อยมาขอรับ ชายชราหลินเฟยเอ่ยออกมาพร้อมประสานมือและค้อมศีรษะลง ฮ่าว่าไงนะหลินเฟยเจ้าเจ้าได้ข่าวของเซียนเอ๋อแล้วหราเป็นหญิงชรานายหญิงใหญ่ที่เอ่ยออกมาด้วยความตกใจและตื่นเต้น เรื่องเป็นไงมาไงไหนอลองเล่าให้ข้าฟังหน่อยสิท่านหลินเฟย นายท่านใหญ่กล่าวออกมาด้วยท่าทางสงบนิ่งแต่จริงๆแล้วเขาทั้งดีใจทั้งตื่นเต้นที่ได้ข่าวบุตรชายคนเล็กของตน ขอรับนายท่าน แล้วชายชราหลินเฟยก็เล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟังทำให้ตอนนี้ในห้องไม่มีใครกล่าวอะไรออกมาจะมีก็เพียงเสียงร้องไห้เบาๆและเสียงสะอื้นของหญิงชรา ก่อนที่นายท่านใหญ่จะพูดขึ้นว่า ตอนนี้เราต้องจับตาดูเขาไปก่อนเรายังทำไรมิได้หากพวกมันรู้ที่อยู่ชองเซียนเอ๋อไม่แน่มันอาจจะลงมือเร็วขึ้นเมื่อถึงตอนนั้น ชายชราหยุดกล่าวต่อไปแต่สีหน้าเคร่งเครียด ชายชราหลินเฟยเข้าใจและพยักหน้าแล้วขอตัวลาออกมาจากห้องของนายท่านใหญ่และจากไปทันที ภายในห้อง ท่านพี่ ท่านจะทำยังไงต่อไปเจ้าค่ะ หญิงชราเอ่ยขึ้นเบาๆ อี้วอเหยียนตอนนี้เราต้องเงียบไว้ก่อนเราจะรีบร้อนมิได้ไม่งั้นจะเป็นอันตรายต่อเซียนเอ๋อในใจข้าอยากไปตั้งแต่ตอนนี้ด้วยซ้ำนี่ก็หกปีแล้วที่เซียนเอ๋อได้จากไป ชายชรากล่าวกับหญิงชรานามหลงอี้วอเหยียน ผู้ซึ่งเป็นภรรยาเขา แต่ข้าคิดถึงเซียนเอ๋อมากไม่รู้เป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ หญิงชราอี้วอเหยียนกล่าวด้วยน้ำตาที่หลั่งรินออกมา ชายชรามีนามว่าหลงกวงเย่เป็นผู้นำตระกูลหลงครั้งในอดีตและได้มอบผู้นำตระกูลให้แก่บุตรชายคนโตนามหลงเฟิงเจิ้งในตระกูลหลงหลงกวงเย่มีบุตรอยูสามคอนอ คนโตชื่อหลงเฟิงเจิ้น คนรองเป็นหญิงนามว่าหลงอี้วอหลิง คนที่สามชื่อหลงเย่เซียนเป็นคนเล็ก ก่อนที่จะถูกผู้อาวุโสใหญ่ทำการกบฏแอบยึดอำนาจหลังจากสองอดีตผู้นำตระกูลจะปิดด่านฝึกตนเพื่อทะลวงระดับขั้น แต่สุดท้ายก็ถูกผู้อาวุโสโยก่อกบฏและได้สังหารบุตรชายคนโตเพื่อยึดอำนาจและยังจับผู้นำที่ปิดด่านออกมาและผนึกปิดผอลังทั้งสองแว้เนื่องจากได้รับบาดเจ็บจากการที่ต้องออกจากการปิดด่านกระทนทำให้ทั้งบาดเจ็บและถูกผนึกปิดผอลังแว้จึงไม่สามารถทำไรได้ ถ้าผู้อาวุโสใหญ่ไม่ทำแบบนี้หลังจากออกจากปิดด่านคงไม่มีใครสามารถเป็นคู่มือได้เพราะทั้งสองอยู่ครึ่งก้าวจากพรรอดิตหากทั้งไปถึงคงไม่มีใครสามารถต่อกรได้ดังนั้นผู้อาวุโสใหญ่จึงลงมือในตอนที่ทั้งสองปิดด่านอยู่และแผนก็ประสบความสำเร็จ บทที่สามหลงเย่เซียนสองณตระกูลหลงห้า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 เสียงหัวเราะที่ชอบใจและมีความสุขของชายชราผู้อาวุโสใหญ่หรือผู้นำตระกูลในเวลานี้นามหลงเจ้ยยนเฉินผู้ที่ทำการก่อกบฏต่อตระกูลหลง เป็นผู้มีผอลังสูงสุดคนหนึ่งที่อยู่ขั้น ราชันขั้นแปดขั้นสูงสุดอีกครึ่งก้าวเข้าสู่ชั้นเก้าตอนนี้กำลังหัวเราะอย่างมีความสุขกับสมาชิกตระกูลหลงที่เขาได้จัดตั้งขึ้นใหม่ ตอนนี้เขาเป็นผู้นำของตระกูลมีอำนาจเด็ดขาดที่ตัวเอง ห้าห้าห้าตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรท่านผู้อาวุโสใหญ่เจียง ผู้นำตระกูลนามเจี้ยนเฉินเอ่ยปากถามชายชราเจียงเหมา เออ ตอนนี้การค้าเราก็กำลังไปได้ดีขอรับท่านผู้นำ ชายชราเจียงเหมาเอ่ยปากกล่าวออกมา ดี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 ห้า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 ตอนนี้เรากำลังจะได้ในสิ่งที่เรากำลังวางแผนกันมานานและกำลังจะมั่นคงและยาวนานห้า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 ชายชราเจี้ยนเฉินเอ่ยออกมาอย่างอารมณ์ดีตลอดหลายปีมานี่นับตั้งแต่ได้ยึดอำนาจมาก็ผูกไมตรีกับหลายๆตระกูล มีทั้งยินยอมและไม่ยินยอม ที่จะเป็นพันธมิตรกับชายชราที่ยอมเพราะตอนนี้ชายชราได้เป็นผู้ฝึกตนอยู่ขั้น ราชันขั้นเก้าแล้วนั้นเองจึงมีอำนาจสูงแม้เจ้าเมืองยังต้องเกรงใจอยู่หลายส่วน จุดๆพอละกอกิโลกรัม มีชายคนหนึ่งวิ่งเข้ามาแล้วคุกเข่าข้างหนึ่งลงแล้วเอ่ยถึงอันทันทีว่า เรียนท่านผู้นำ ตอนนี้ได้ข่าวคุณชายน้อยแล้วขอรับ คนรับใช้ที่เข้ามาใหม่เอ่ยขึ้นทำให้สีหน้าที่ยิ้มแย้มหดหายไป แล้วเอ่ยว่า ดีเราตามมาหามานานหลายปีสุดท้ายก็ได้พบเจอแล้วและตอนนี้เขาออยผู้เอที่ไหนล่ะ ชายชราเจี้ยนเฉินกล่าวถามออกมา เรียนท่านผู้นำตอนนี้เราได้ข่าวว่านายน้อยนั้น ได้หลบไปอยู่ทวีประดับต่ำขอรับ ข้ารับใช้ชายชรากล่าวออกมาทันที ดีดีดีเราต้องจัดคนที่มีระดับสูงสักหกเจ็ดคนไปจัดการคงได้ ชายชราเจี้ยนเฉินกล่าวออกมา ขอรับข้าจะทำเรื่องนี้เองและจะทำให้ดีที่สุดมิให้ผิดพลาดขอรับ ชายชราเจียงเหมาเอ่ยออกมา อืมหากทำสำเร็จเจ้าจะได้รางวัลอย่างงามเลยทีเดียวอ้อถ้าสอมารถจับเป็นได้ก็จับมาข้าต้องการรู้และถามบางอย่างจากมันในบางเรื่อง ชายชราเจี้ยนเฉินเอ่ย ขอรับท่านผู้นำ ชายชราเจียงเหมากล่าวและได้ออกไปทันที อัญญประกาศคู่อือออืออือมอมอเราต้องใช้เวลานานเท่าไหไรในการเดินทางนานเท่าไหไรหรือ ชายชราเจี้ยนเฉินเอ่ยถามออกมากับเหล่าผู้อาวุโสที่เหลือ อืมมอหากเราเดินทางโดยเรือบินคงใช้เวลาประมาณหกเดือนขอรับ ผู้อาวุโสสองหมาจิ้งหวินเอ่ยออกมา อืมมอมอนับว่านานที่เดียว แต่ไงก็ต้องทำงานนี้อย่าให้สำเร็จเออมีใครทราบเรื่องนี้อีกไหม ชายชราเจี้ยนเฉินเอ่ยถาม ข้าน้อยคิดว่าคงไม่มีขอรับเพราะเราได้มาจากสายที่เราส่งตามมาหาร่องรอยเมื่อห้าปีมาแล้วขอรับ ผู้อาวุโสสามนามหมาหงจิ้นเอ่ยออกมา อืมมอมอมอยังไงก็อย่าประมาทละคอยจับตาดูฝั่งนั้นแวะด้วยละแม้พวกมันจะถูกผนึกพลังแวะแต่ก็พอที่จะทำอะไรอะไรได้อยู่ ชายชราเจี้ยนเฉินเอ่ยออกมาเบาๆ ตำหนักหลังตระกูลหลง นายทาเอนอใหญ่ขอรับนายท่าน เสียงพ่อบ้านหลงหลิงเฟยเอ่ยเรียก มีอะไรหรือท่านหลิงเฟย ชายชราหลงกวงเย่ ถามออกมากับพ่อบ้านหลิงเฟย พวกนั้นเริ่มเคลื่อนไหววอแล้วขอรับ พวกเขาส่งคนระดับสูงไปหกเจ็ดคนขอรับและได้ออกเดินทางแล้วขอรับ พ่อบ้านหลินเฟยเอ่ยออกมา จริงหรือเราจะทำเช่นไรดีท่านพี่ หญิงชราอี้เหยียนเอ่ยออกมาอย่างร้อนรน อืมมอมองั้นท่านพ่อบ้านช่วยแอบจัดคนสักสี่ห้าคนคอยติดตามไปและคอยช่วยเหลือเซี่ยนอเอ๋ออยู่ห่างๆก่อนการจะให้พวกเขาเปิดเผยตัวและช่วยเต็มที่จะส่งผลต่อครอบครัวพวกเขาพวกนั้นไม่เอาแว้แน่ จึงพยายามให้ช่วยอยู่ห่างก่อน ชายชรากวงเย่เอ่ยออกมา ขอรับนายท่านแต่ไม่มีใครเกรงกลัวพวกมันสักคนแม้ต้องแลกด้วยชีวิตพวกเขาก็พร้อมขอรับ ชายชราหลิงเฟยกล่าว อืมอันตัวเราตอนนี้ก็ถูกผนึกลมปราณแว้ไม่สามารถทำไรได้ ข้าไม่อยากให้ครอบครัวพวกเขามาเดือดร้อนกับเรื่องนี้แค่นี้ข้าเองก็รู้สึกละอายใจเกินทนแล้ว เพ้อ ชายชอนกวงเย่กล่าวด้วยความเศร้าใจ และเจ็บปวดที่ตัวเองทำอะไรมิได้ หามิได้ขอรับนายท่านใหญ่พวกเราล้วนรักและคราวพอนายท่านใหญ่เท่าชีวิต หากไม่มีนายท่านใหญ่กับนายหญิงใหญ่ชีวิตพวกเราล้วนมิรู้จะเป็นเช่นไร ชายชราหลิงเฟยกล่าวออกมา อืมมอมอยังก็เอาเถอะขอแค่ช่วยให้เซียนเอ๋อหนีได้ปลอดภัยก็พออ ยังไงก็ขอฝากเรื่องนี้กับทาเอนอพ่อบ้านด้วยละกันนะ ชายชรากวงเย่กล่าวออกมาแม้นแค้นจอนอกพังก็ไม่สามารถทำอะไรก็ เพราะเนื่องจากตนเองและภรรยาถูกผนึกพลังลมปราณแว้ไม่สามารถทำอะไรได้นั่นเอง ขอรับข้าจะทำให้ดีที่สุดขอรับ ชายชราหลิงเฟยกล่าวหนักแน่นด้วยสายตาที่มั่นคง บทที่สี่หลงเย่เทียนหนึ่งจิ๊บบอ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 เสียงนกร้องกล่อมยามรุ่งสางยามเช้าที่สดชื่นแสงแดดยามเช้าที่อบอุ่นสาดส่องไปทั่วพื้นป่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยเริ่มออกหากินตามประสา รวมถึงเหล่าสัตว์อสุรภายในป่าส่งเสียงกึกก้องไปหลายร้อยกิโลเมตร จุดจุดจุดแอไมยมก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  เสียงร้องของเด็กน้อยราวๆหกเจ็ดเดือนร้องออกมายามเช้าที่สดใส เป็นเด็กชายตัวน้อยที่น่ารักมีเค้าโครงของความหล่อเหลาคิ้วโกงดั่งคันศร จมูกโด่งพองามริมฝีปากเข้ารูปปอสวยน่าหลงไหลอยู่ในเปลไม้ที่ทำขึ้นแบบง่ายไม่ แต่ประณีตละเอียดอ่อน ไงเทียนน้อยเจ้าตื่นแล้วหราตัวน้อย เสียงสดใสของสาวใช้นามชิงชิงดังขึ้นข้างเจ้าตัวน้อยของนาง แอะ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 เทียนน้อยของนางร้องออกมาเบาๆ เจ้าตัวน้อยตื่นแล้วหราชิงเอ๋อ เสียงของเซียงอเซียวมารดาของเจ้าตัวน้อยเอ่ยออกมา เจ้าค่ะ ซิงซิงกล่าวต่อไป ว่าแต่ท่านพี่วันนี้ยายมาช้าจังวันนี้ นางที่กำลังวุ่นวายอยู่ในครัวพร้อมสาวใช้คู่ใจ เพราะตั้งแต่คลอดเจ้าตัวน้อยนี่ก็ผ่านมาหกเจ็ดเดือนแล้ว นางพอที่จะทำอะไรอะไรได้บ้างแล้ว แม้การฝึกฝนของนางจะอยู่สูงถึงขั้น ระดับปราณสวรรค์ชั้นกลาง ห้าถึงหก แต่นางต้องอาศัยการฟื้นฟูร่างกายจากปราณฟ้าดินที่อยู่รอบๆป่าบรรพกาลแม้จะมีพลังที่เบาบางแต่ก็ต้องใช้เวลาในการฟื้นฟู เช่นกัน เซียวเอ๋อพี่กลับมาแล้ว สียงของของเย่เซียนร้องขึ้นพร้อมกับหิ้วไก่ป่าตัวอ้วนมาสองตัว ใช่ระดับพลังของเย่เซียนสูงถึงระดับชั้นสวรรค์ชั้นสูง เจ็ดถึงเก้า แต่ที่เขาใช้ชีวิตแบบนี้เพราะเขาต้องการใช้ชีวิต แบบชาวบ้านทั่วไปและเป็นการปกปิดตัวเองในเรื่องต่างๆอีกด้วย โอ๊ะท่านพี่มาแล้วหราเป็นไงบ้างเจ้าคะวันนี้ เซียงอเซียวเอ่ยออกมาด้วยรอยยิ้มที่มีความสุข อืมมอมอวันนี้ก็ปกติดีไม่มีอะไรเพียงแต่พวกสัตว์ต่างเงียบมากวันนี้ เย่เทียนกล่าวออกมา เพราะทุกวันเขาจะเข้าป่าล่าสัตว์และหาสมุนไพรไปขายที่ในเมืองที่ห่างออกไปประมาณหนึ่งร้อยลี้ เอาเถอะมาเหนื่อยเหนื่อยพักผ่อนก่อนนะเจ้าค่ะ เซียงอเชียวเอ่ยออกมาพร้อมอยู่ในอ้อมกอดของชายที่ตนรักด้วยความสุข อื้อแล้วเทียนเอ๋อละตื่นยัง เย่เทียนกล่าวพร้อมมือกอดตอบภรรยาตัวเอง ตื่นแล้วเจ้าค่ะซิงเอ๋อกำลังดูแลอยู่เจ้าค่ะ เซียวเซียสกล่าวพร้อมสายมองเข้าไปในบ้านด้วยความอบอุ่น เอาเล่าเอท่านพี่พักผ่อนแล้วก็มารับประทานอาหารกันเถิดเจ้าค่ะ เซียงอเซียวกล่าวบอกสามีของนาง อื้อมามามากินข้าวกัน เย่เทียนกล่าวด้วยความสุข แล้วเสียงคุยกันและหัวเราะอย่างมีความสุขก็เกิดขึ้น และเป็นเช่นนี้ทุกวันมาตลอดทั้งสามน้างอรับประทานอาหารกันอยู่โดยมีเจ้าตัวน้อย นอนอยู่ในเปลข้างๆบรรยากาศที่อบอุ่นเป็นเช่นนี้ทั้งวัน แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่าวันนี้จะเป็นวันที่พรากพวกเขาออกจากกัน อยู่ๆปลาตะพียนที่ถักทออย่างสวยงามที่ผูกติดแว้ด้านบนเปลของเย่เทียนก็ขาดตกลงมาใส่ตัวของเย่เทียนที่อยู่ภายในเปล แอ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 เสียงเย่เทียนร้องออกมาทำให้เซียงอเซียวที่กำลังรับประทานอาหารอยูเอรีบลุกออกมาที่เปลอย่างรวดเร็ว โอโอเทียนน้อยของแม่ไม่เป็นไรนะจัวเซียวเซียสกล่าวกับลูกน้อย ส่วนเย่เทียนเมื่อเห็นแบบนั้นก็รู้สึกใจไม่ดีแปลกๆใจวิววิวแต่เขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายหลังจากรับประทานอาหารแล้วเขาก็ขอตัวออกมาและจะเข้าไปในป่าเพื่อหาสมุนไพรในป่าบรรพการอีกครั้งจึงบอกกล่าวภรรยาของตนว่าเซียวเอ๋อพี่จะเข้าป่าอีกครั้งนะครานี้อาจนานสักสองสามวันเจ้าดูแลเจ้าตัวน้อยด้วยนะเย่เซียนกล่าวพร้อมกับรอยยิ้ม เจ้าค่ะท่านพี่ข้าจะดูแลเทียนเอ๋ออย่างดีเจ้าค่ะเซียงอเซียวไอยอตอบสามีนางด้วยรอยยิ้ม หลังจากเย่เซียนออกไปไม่นานบ้านหลังน้อยก็กลับมาวุ่นวายอีกครั้ง นี่เราต้องใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่กะว่าจะถึงที่หมายกันชายคนหนึ่งเอ่ยขึ้นบนเรือบินที่กำลังลอยลำอยู่เหนือทวีประดับต่ำ และเข้าไกลไลจุดหมายไปเรื่อยไปคงอีกสักครึ่งชั่วยามขอรับเราก็จะถึงแล้วชายอีกคนกล่าว ดีขอให้ทุกคนเตรียมตัวเอาไว้ให้ดีงานนี้เราจะพลาดไม่ได้แต่ยังไงก็ขอให้จับเป็นได้ก็พยายามทำ แต่หากจับเป็นไม่ได้ให้ทำตามสถานการณ์แล้วข้าจะรับผิดชอบเองชายวัยกลางคนกล่าว รับทาบขอรับทุกขานรับอย่างพร้อมเพรียงฮือฮือฮือยังไงก็ต้องทำงานนี้ให้สำเร็จให้ได้เมื่อทำงานนี้สำเร็จข้าอาจได้เป็นเหล่าผู้อาวุโสของท่านฮ่าชายกลางคนคิดขึ้นมาด้วยความพอใจ แล้วใช้เวลาไม่นานก็มาถึงเขตชายป่าของเขตป่าบรรพกาลที่เขียวขจีอุดมไปด้วยป่าและต้นไม้ที่สูงชันและลำต้นไม้ที่ใหญ่สามคนโอบและพืชพันธุ์ต่างๆเรือบินได้มาถึงทุกๆคนต่างกระโดดออกจากเรือบินลงสู่เบืองอล่างและเดินกันไปที่บ้านหลังหอนึกที่ปลูกอยู่อย่างโดดเดี่ยวพื้นที่น่าอยู่อาศัยเป็นอย่างมาก เย่เทียนจงออกมามอบตัวอย่าได้ขัดขืนยอมจำนนด้วยดีซะแล้วเราจะไม่ทำร้ายพวกเจ้าชายชราจงชิงเป่าร้องเสียงดังด้วยพลังระดับราชันชั้นต้นขันสูงสุด โอ้พวกเขาหาเราเจอได้เยี่ยงไรนี่เซียงอเซียวเอ่ยออกมาด้วยความตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ไม่มีเวลาแล้วซิงเอ๋อเจ้าพาเทียนเอ๋อออกไปก่อน ข้าจะรับมือไว้ก่อนจะยื้อเวลาให้นานที่สุดเซียงอเซียวกล่าวบอกซิงซิงสาวใช้ที่นางสนิทและแวใจที่สุด นายหญิงทำไมเราไม่ไปพร้อมกันละยังไงเราก็ต้องหนีไปให้ได้อยู่แล้ว ซิงเอ๋อกล่าวออกมาด้วยท่าทางร้อนลนไม่ได้หรอกหากเราหนีไปพวกเขาไก่ต้องตามล่าพวกเราและเทียนเอ๋อจะไม่ปลอดภัยข้าขอให้เจ้าดูแลทียรอเอ๋อให้ดีก็พอเข้าใจไหมนางกล่าวออกมา เข้าใจเจ้าค่ะข้าจะดูแลนายน้อยให้ดีและรอท่านกลับมาเจ้าค่ะซิงซิงกล่าวด้วยความเป็นกังวล แล้วเซียงอเซียวก็ใช้มือลูบไปที่หน้าของบุตรชายของนางเบาๆแล้วพูดว่า เทียนเอ๋อแม่ขอให้ลูกโชคดีแล้วแม่จะตามมาหาเจ้าเองเมื่อทุกอย่างผ่านไปแล้วแล้วนางก็เอาสร้อยที่มีแหวนวงหนึ่งออกมาแล้วคล้องคอให้บุตรของนางแล้วกล่าวว่า อัญญประกาศคู่ไปใดก็แล้วซิงเอ๋ออย่าหวนกลับมาแล้วข้าจะตามมาหาพวกเจ้าเองเมื่อทุกอย่างผ่านไปไปได้แล้วและรักษาตัวด้วยเซียงอเซียวกล่าว เจ้าค่ะยังไงนายหญิงก็รักษาตัวด้วยยอนะเจ้าค่ะนางกล่าว อื้อบอกเทียนเอ๋อด้วยว่าข้ารักเขามากนางเอ่ยด้วยน้ำตาและนางรู้ว่าศึกครั้งนี้หนักหนากล่าวที่ผ่านมาไม่รู้ว่าจะมีชีวิตรอดไปใช่ไหมแต่นางตั้งใจให้ว่า นางจะพยายามยื้อเวลาให้นานที่สุดเพื่อให้ทั้งสองหนีออกไปได้และใช้ชีวิตที่ปกติเหมือนชาวบ้านธรรมดาทั่วไป พอพวกเขาออกไปที่ด้านหลังและเข้าสู่เขตป่าบรรพกาลแล้วนางจึงออกมาที่หน้าบ้าน เมื่อเผชิญหน้ากับเหล่าชายชุดดำที่มากันมากมาย นางร้องถามไปว่า พวกเจ้ามามากมายเช่นนี้พวกเจ้าต้องการสิ่งใด เซียงอเซียวเอ่ยถามออกมา ฮ่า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 แม่นางเซียวในเมื่อพวกข้าแล้วใหญ่ท่านไม่เรียกคุณชายเย่เซียนออกมาอีกเพื่อจะได้คุยกันได้ไง ชายชุดดำจางชิงเอ่ยออกมาเฮ้อไม่มีใครอยู่แล้วนอกจากข้าเพียงคนเดียว มีอะไรก่อกล่าวมาอย่าอ้อมค้อม เซียงอเซียวกล่าวมาและพร้อมที่จะสู้ แม้นางจะอยู่ระดับสวรรค์ชั้นกลาง แต่นางก็พอที่จะชื้ออเวลาให้บุตรตัวเองหนีได้ชั่วขณะหนึ่ง แล้วนางก่อระเบิดพลังระดับสูงออกมาบรรยากาศรอบๆอบอวลไปด้วยแรงกดอากาศที่หนักอึ้ง และโถมเข้าใส่กลุ่มชายชุดดำทันที ชายชุดดำจางชิงเห็นแบบนั้นก็ระเบิดพลังออกมาต้านแวเช่นกันทำให้พลังของทั้งสองปะทะกันเสียงระเบิดของอากาศอันหนักอึ้งแอตกออกด้วยเสียงที่กึกก้องไปหลายลี้ อึกเซียงอเซียวมีอาการเล็กน้อยถอยไปครึ่งก้าว เหงื่อออกเต็มแผ่นหลัง พวกเจ้าต้องการอะไร นางกล่าว พวกเราไม่ต้องการอะไรเพียงต้องการตัวพวกเจ้าทั้งสองไม่ว่าเป็นหรือตายเราต้องเอาตัวไปให้ได้ ชาบชุดดำจางชิงกล่าว เจ้าต้องการตัวเราไปเพื่ออะไร เซียงอเซียวเอ่ยถามออกมา ไปกับเราก็จะรู้เองไม่ต้องพูดมากไปจับตัวนางมา จางชิงออกคำสั่งกับเหล่าลูกน้อง ขอรับชายชุดดำกล่าว ชายชุดดำสามคนเดินเขามาพร้อมและเตรียมต่อสู้ กับหญิงสาวตรงหน้าคือเขามาหมัดมังกรวารี หญิงสาวกล่าวออกมาพายุหมัดร่วมร้อยหมัดเข้าใส่ชายชุดดำสามคนด้วยพลังที่อัดแน่นด้วยพลังปราณที่หมัด จุดจุดตู้มอมอมอมิลลิเมตร บึ้มมอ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  เสียงหมัดที่เต็มไปด้วยพลังปราณอัดกะแอทบกันกลางอากาศแรงระเบิดทำให้มีลมแรงกะแอทบอัดหลายคนเซถอยหลังไปหลายก้าว หญิงสาวเองก็ถอยไปหลายก้าวพร้อมเลือดออกที่มุมปาก แววตาเต็มไปด้วยความโกรธแค้นแม้นางมีพลังที่ไม่สมบูรณ์แต่ก็พร้อมที่จะสู้ เพื่อให้บุตรของนางหนีไปได้นางเรียกกระบี่เล่มหนึ่งออกมาเตรียมพร้อมต่อสู้กับชายตรงหน้า ลึกๆในป่าชายหนุ่มกำลังหาสมุนไพรอยู่ก็เกิดใจสั่นไม่มีสมาธิ จิตใจว้าวุ่นร้อนรนหายใจลำบากมันเป็นตั้งแต่เมื่อเช้าจนตอนนี้ อยู่ๆอากาศก็กดดันอึมครึ้ม ท้องฟ้าปั่นป่วนเสียงระเบิดดังกึกก้อง เขาหันกลับมองไปทิศทางที่ตั้งอยู่บ้านของตนเองพร้อมเอ่ยออกมาเบาๆ เซียนเอ๋อ ชายหนุ่มครางออกมาพร้อมดวงตาที่เบิกก้อวางก่อนจะเปลี่ยนเป็นแดงก่ำและพุ่งทะยานตัวออกไปอย่างรวดเร็ว กระบี่วารีเหมัน นางกล่าวเบาๆพร้อมปลดปล่อย ทวงท่าไร่รำกระบี่ที่สวยงามและทรงพลังพร้อมพุ่งปราณกระบี่ไปยังชายตรงหน้า ชายทั้งสามที่วอนยุทธอาระดับต่ำกล่าวโดนคมกระบี่ปราณแทงทะลวงเข้าใส่อย่างหนักหน่วง กระเด็นไปไกลล้มลงเสียชีวิตทันทีไปสามคน สีหน้าชายชราจางชิงมือดอคอรึทันที พร้อมสบถออกมา บัดซบ และพุ่งทะยานไปข้างหน้าพร้อมคำรามออกมา หมัดพอยักษ์คำราม หมัดหัวพอยักษ์พุ่งเป็นลำเข้าใส่หญิงสาวตรงหน้าอย่างหนัก หญิงสาวตรงหน้ารีบใช้กระบี่วารีฟาดฟันออกกลับหมัด ด้วยความรวดเร็วและหนักแน่นเสียงสนั่นหวั่นไหว จุดจุดตู้มอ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 เบิ้มมอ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 